สะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ พุทธังสรณัง คัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิสัมพุทเท อาทเวสันจตวาสสันจสหสเก จัสสะสหสานินามามิสิลาสา หังเตสังฆัมมันจะสังฆันจา เยนะนามามิหังนามกาลานุภาเวนะหันตวาสาเพอุปัตตเว เจกาอันตรายาปิวินาสันตัวเสสะตัวสัมพุทเท จะปัญญาสันจะจตุเวสติสหาสเกมสัสสะสหาสานินามามิติลาสาอหังเตสังฆามันจะสังฆานจา เอนะนามามิหังนามกาลานุภาเวนะหันตวาสาเพอุปัตตเว เจกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเจสตัวสัมพุทเทนวะตลาตเต ยะจาตาเวสสหา